เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
คนเลี้ยงโคใช้ท่อนไม้ไล่ต้อนฝูงโคไปยังที่หากินฉันใด ความแก่และความตายก็ไล่ต้อนอายุของสัตว์ทั้งหลายไปฉันนั้น
เธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรายังอยู่กับพระอาจารย์วิเชียรปริชาโนนะคะ ที่มจร ก็จะมาสนทนาธรรมกับท่านต่อในเรื่องของบทบาทของพระกับสังคมนะคะ โดยเฉพาะในบรรยากาศของมจรที่เป็นบรรยากาศของทางวิชาการ ก็บรรยากาศของการเรียนรู้และมหาลัยด้วยนะคะ ก็อยากจะสนทนาเรื่องนี้ ก็นมัสการค่ะพระอาจารย์
อ่าเจริญพรนั่นพิธีกร
ค่ะ ท่านคะ ก็อยากจะสอบถามเรื่องเอ่อบทบาทของพระกับสังคมในปัจจุบันนี้ค่ะ โดยเฉพาะเราอยู่ที่บรรยากาศของมจรนี้ก็เป็นบรรยากาศของมหาลัย เพราะฉะนั้นพระที่เข้ามา เอ่อมาอยู่ที่นี่ก็จะมีทั้งบทบาทในเรื่องของการศึกษาวิชาการ แล้วก็ทั้งยังต้องมีบทบาทของความเป็นสงฆ์ที่จะต้องศึกษาพุทธศาสนา แล้วก็บทบาทของพระที่จะสงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยมต่างๆนานานะคะทีนี้ท่านจะมีการ
อ่าก็
balance บทบาทเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
อ่าบทบาทของพระสงฆ์ ณ ปัจจุบันก่อนนี้หลวงพ่อพระพรหม วรนายกท่านก็ได้เคยบอกเอาไว้ว่าต้องเอาการศึกษา มีสัมมาปฏิบัติจัดการเผยแผ่แล้วก็ร่วมแก้ปัญหาอันนี้ก็คือเป็นพระสงฆ์คือพระสงฆ์เนี่ยต้องออกไปดูงานออกไปศึกษางานแล้วก็เอามาพัฒนาการในบ้านท่านเปรียบว่าพระสงฆ์เหมือนกับหิน หินเนี่ยถ้าอยู่ในกระถางต้นไม้
อืม
อยู่ในกระถางต้นไม้เนี่ยไม่ออกไปไหนเลยนะเหมือนเจ้าวาดหรือทั่วไปไม่ออกไปก็อยู่แต่วัดอย่างเดียวก็เหมือนกับหินที่อยู่ในกระถางต้นไม้อ่ามันต่อไปมันก็ขยับไม่ได้เพราะน้ำไม่ไม่ขยับเหมือนกันแล้วก็ต่อไปตะไคร่น้ำก็เขียวสุดท้ายก็ออกไปไหนไม่ได้ก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่จนแบบคงห่วงนะอยู่จนสุดท้าย อายุไขมากก็ไปไหนไม่ได้แต่ว่าถ้าพระสงฆ์จะมีดีเนี่ยต้องออกไป ข้างนอกบ้างออกไปเหมือนกับหินที่อยู่ตามหาดทรายน้ำขึ้นมาก็ซัดขึ้นไปน้ำไหลมาก็ไหลกลับลงมาหาน้ำเหมือนเดิมก็จะเป็นหาดทรายที่ขาวแล้วก็สวยอย่างนี้ฉะนั้นบทบาทพระสงฆ์ก็คือหนึ่งเรื่องของการศึกษาฉะนั้นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเราก็ให้การศึกษาแล้วก็การอยู่ร่วมกันการที่จะไปพัฒนาถ้าเราไม่มีการศึกษาแล้วคำสอนมันก็จะผิดไปด้วยเพราะคำว่าศิกขา
อืม
ก็คือคำว่าศึกษา ศึกษามาจากคำว่าสยังก็คือเองแล้วก็อิกขาแปลว่าเห็นหนึ่งก็คือความหมายแปลว่าเห็นด้วยตัวเอง
อ
เห็นด้วยตัวเองนี่ชัดเจนมากอย่างจะฟังคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าก็คือเป็น
ืม
สิ่งที่เป็น ไกด์ไลน์เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องโดยมีบุคคลก็คือตถาคตโพธิสัตถาดังนั้นก็คือ เรา มี สิ่งที่ศึกษาแล้วเราก็ต้องหาวิธีทำอย่างไรให้เห็นได้ด้วยตัวเราเองนะเรียกว่า
อืม
สิกขาแล้วก็ความหมายอย่างที่สองแปลว่าสหอิกขาแปลว่าเห็นโดยรวมคือใครก็เห็นอย่างนี้คือมันเป็นความจริงพิสูจน์ร้อยครั้งก็มีผลอย่างตามเป็นจริงอันนี้ทองแท้เหมือนธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ไม่กลัวต่อการพิสูจน์ทนต่อการพิสูจน์ท้าให้มาพิสูจน์ได้ด้วยอย่างเงี้ยอย่างที่สามเรียกว่าสัมมาอิกขาสัมมาแปลว่าถูกต้อง
อื ม
อิกขาแปลว่าเห็นเห็นอย่างถูกต้องจากคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเห็นในธรรมชาติเห็นในความเป็นจริงเห็นในสิ่งที่เป็นมาแล้วก็เป็นไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต้องเอาการศึกษาอย่างมีสัมมาปฏิบัติพออย่างที่สองก็เข้าสู่หลักปฏิบัติก็คือเมื่อปฏิบัติเห็นแล้วก็ต้องไปสงเคราะห์ประชุมชนด้วยเหมือนเราอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นอาจารย์สอนงานก็เยอะบางทีก็ ทำอย่างไรแต่ส่วนของชาวบ้านที่เขาอยู่เขาก็อยากเห็นพระเขาก็อยากสนทนากับพระมาก็อยากเจอครูบาอาจารย์ ก็อาจจะต้องมีการจัดกิจกรรมในส่วนที่มีการปฏิบัติธรรมกับอบรมระดมธรรมหรือช่วงของวันเทศกาลสำคัญก็ให้โยมมาอยู่ทางวัดให้คุ้นกับวัดเพราะว่าเข้าวัดตอนนี้ดีกว่าเข้าวัดตอนนั้น เข้าวัดตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องอะไรเข้าวัดตอนนี้ยังสามารถที่จะได้ศึกษาได้เห็นพระได้ ทำให้เกิดความกระจ่างแจ้งในเรื่องของหลักธรรมแต่ว่าถ้าเราไม่กระจ่างแจ้งไม่ชัดเจนบางทีก็จะโอนเอ็นเข้าไปสู่เรื่องของลัทธิหรือการมีอะไรต่างๆที่เกิดอย่างมากมายณปัจจุบันเลย
จริงทุกวันนี้นี่คือแบบว่ามันมีอะไรที่เรียกได้ว่าดึงดึงความสนใจของคนไปไปเยอะมากเลยนะคะจริงๆแล้วก็
ใช่
รู้สึกว่าอย่างอย่างพระเนี่ยรู้สึกว่าพระที่เข้ามาศึกษามจรก็คิดว่าเข้าใจว่ามีหลากหลายแต่ก็จำนวนมากก็จะเป็นพระที่เป็นวัยรุ่น
ถูกต้อง
ซึ่งเข้าใจว่าตรงนี้นี่คือจะมีการเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าจะจะ ดึงความสนใจให้พระที่เป็นวัยที่กำลังเรียกได้ว่ากำลังคึกคะนองกำลังสนใจสิ่งรอบข้างมากมายเนี่ยให้อยู่ในการศึกษาของธรรมะแล้วก็สนใจเรื่องการปฏิบัติอย่างไรคะ
อ่าถูกต้องเพราะว่าในส่วนที่เป็นพระหนุ่มเณรน้อยอันนี้ก็ชอบอยากลองนะได้อยู่ในยุคสื่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาไม่รู้เรื่องของการใช้งานจริงๆก็จะใช้งานในทางที่ผิดแล้วก็
อืม
คือได้ไปหลงติดอะไรสักประเด็นหนึ่งแล้วก็จะเป็นข่าวคราวซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้พุทธศาสนา มองอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับว่า ในยุคของไอทียุคของการสื่อสารพุทธศาสนากลายเป็นเรื่องของการ เกิดข่าวที่ไม่ดีเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าพระก็ใช้ไม่เป็นแล้วก็ด้วยความคึกคะนองนี่แหละจึงทำให้เกิดการอยากลองอยากรู้ทีนี้พอมาอยู่ในมหาวิทยาลัยก็จะเออวิธีการใช้อย่างไรเวลาเขามีปัญหาตรงนี้เขาจะได้มาปรึกษาได้แล้วเราก็แนะนำว่าวิธีการใช้สื่ออย่างไรที่จะเกิดประโยชน์แล้วก็การ
อืม
คำนึงถึงเรื่อง ประโยชน์ของศาสนาที่จะพึงได้ในขณะที่เราได้ประโยชน์อยู่แล้วในฐานะเป็นลูกพระพุทธเจ้ามีคนกราบไหว้มีคนถวายภัตตาหารมีคนได้ดูแลค่าเทอมบ้างหลายหลายส่วนแล้วก็ความหวังของพ่อแม่ด้วยว่าเออบวชเณรแล้วเป็นพระแล้วจะต้องดีนะนะคือถ้าไม่ดีนี่คือไม่ใช่อะจากนั้นก็ต้องสำเนียกแล้วก็สำนึกรำลึกไว้ในตลอดฉะนั้นตรงนี้ก็เลยได้ว่าให้มาได้เรียนรู้ซะแต่เรียนรู้แล้วก็มันปรับองค์ความรู้เป็นการพัฒนาด้วยจากม
อืม ค่ะ อืม อืม
หกก็เป็นปริญญาตรีปริญญาตรีจากศึกษาต่อก็ปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกแล้วก็เปิดได้หมดประมาณนี้
อืมค่ะเอ่อแล้วบทบาทของพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ควรจะเป็นอย่างไรคะ
ที่จริงบทบาทของพระสงฆ์ได้ปรับเข้ามา ที่น่าจะใช้แล้วก็สำนึกจริงๆอย่าไปมุ่งที่ของขลัง หรือเกิดว่ากูโดนบันดาลให้มึงรวยได้ไงเอางั้นก็คนใกล้ๆมันรวยก่อนไม่ต้องมาโปรโมทอะไรทำนองนี้ถ้าอยากให้เอาปฏิปทาเอาคำสั่งสอนถ้าว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนขลังเป็นคนที่มีปัญญาเป็นคนที่คนศรัทธามากเนี่ยหลวงพ่อมีปฏิบัติอย่างไรอย่างนี้มากกว่าเออคนจะได้เอามาปฏิบัติเพราะว่าก็คนอยากเป็นหลวงพ่อไหมเพราะว่าเออไม่ใช่ไปไปเอาของดีจากหลวงพ่อควรจะเออได้เป็นอย่างหลวงพ่อเนี่ยเออควรจะได้มากราบมาไหว้มาศรัทธาเราอะไรทำนองนี้แต่นี่ไปขังอยู่คนเดียว
อืมอืม อื
ขังสุดท้ายไม่มีรอเรียงอ่ะขังอย่างเดียว
ม
<laughs> มันก็เลยเป็นการยากแล้วปัจจุบันเป็นไงเพื่อคนเข้าไปหาเพื่อให้มันเกิดลาภ พอมันเกิดลาภ มันตอนแรกมันมีฤทธิ์ก่อนทำท่าแสดงฤทธิ์ฤทธิ์ต่อมาก็มีลาภเข้ามามีลาภเข้ามาก็มันก็มีโลภมีโลภเข้ามาก็มีหลง
อืม อืม
มีหลงก็ทำให้คนลืมตัว
อืม
แล้วก็มัวเมาอย่างนี้มันก็เลยเป็นของเสียแต่ถ้าบทบาทของพระสงฆ์ตามหลักพระอาจารย์นะช่วงเวลาที่มีหนึ่งก็คือ
อืม
เสกคนให้เป็นพระ
อืม
สองแจกธรรมะแทนเครื่องรางสามสาสางความเห็นผิดสี่รักษาจิตของตนให้ขาวรอบห้าปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย
อ
หกเห็นภัยในวัฏสงสารคำว่าภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารคือไม่ได้ว่าให้ร่ำรวยหรือพระจะต้องมีลาภสักการะเพื่อความอยู่ดี
ืม อืม
อยู่ความที่เรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขอะไรก็ไม่ใช่ อยากเห็นพระลำบากโยมเนี่ยอยากเห็นพระลำบากเพราะอยากจะช่วยพระไปได้บุญไงแต่พระสบายมันก็เลยไม่ได้อะไรก็เรียกว่า
อืม อืม
สัตว์ต้องพีฤาษีต้องผอมสัตว์ก็คือต้องอ้วนพีฤาษีต้องอยู่ในอาการผอมคือถนอมคือ
อื
การอยู่แบบสันโดษนะถ้าถ้าสัตว์ผอมฤาษีอ้วนพีเมื่อไหร่เนี่ยฤาษีก็กินเหี้ยมันก็เลยจะเป็นเรื่องที่ลำบากโยมก็อยู่ยากฉะนั้น
ม อืม
บางสิ่งบางอย่างมันก็ ต้องกลับมา สู่ว่าเรา ทำอย่างไรจะให้ธรรมะกับญาติโยมแล้วก็ทำงานจริงๆกลุ่มของพระทำงานจริงๆตอนนี้ก็มีหนึ่งหนึ่งก็ หน่วยกล้าตาย อย่างที่สองก็หน่วยใกล้ตายหน่วยใกล้ตาย
อืม
หน่วยกล้าตายมีน้อยดังนั้นพอไม่เผยแผ่หรือเอาปฏิปทามาเนี่ยทีนี้ก็จะไปโทษคนในสังคมว่าอ้าวทำไมมีเด็กวิเศษมีวัตถุมงคลวิเศษเห็นอะไรที่แบบนี้มันก็เลยไม่ได้เป็นส่วนที่ควรจะมีในพระสงฆ์พระสงฆ์ต้องแจกธรรมะแทนเครื่องรางธรรมะเป็นของวิเศษทำไมจะต้องไปแจกวัตถุแล้วก็เอาที่นะรักษาไว้ดีนะผมจะลองรักษาพระหรือพระจะต้องรักษาผมกันเนี่ย
อ
ต้องกลับมาดูอย่างนี้ด้วย
ืมค่ะ
นั่นแหละ
อืมต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ
ใช่
พระ สาธุค่ะพระอาจารย์ก็ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้ได้ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องของบทบาทของพระสงฆ์นะคะแล้วก็ความสำคัญความสัมพันธ์ต่อสังคมไปแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเรายังอยู่กับท่านอาจารย์วิเชียรนะคะยังสนทนากันเรื่องของเอ่อหน้าที่และก็กิจของสงฆ์อยู่นะคะก็เชิญติดตามรับชมได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็นมัสการท่านอาจารย์นะคะลาไปก่อน
เจริญพรสาธุ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
เป็นกำลังใจ